รีวิวครับผม เอ็ม แปดแปด นะครับ เปลี่ยนโข่งซิ่งนะครับผมก็มีท่อ สาม นิ้วคันนี้ไม่เอาหอนไม่เอาปู้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมอยากซื้อแบบชุดสำเร็จไปติดตั้งเองนะครับผมก็ติดตั้งไม่ยากครับผมตรงรุ่นครับหรือของเดิมออกให้หมดครับผมแล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่มีให้นะครับผมมันจะได้ใส่ง่ายนะครับผมประมาณนี้โข่งซิ่งตัวนี้ของเราเป็นงานกึ่ง ซี เอ็น ซี นะครับผมมันจะต่างจากโข่งซิ่งอ่าที่เป็นงานไทยนะครับ งานเทหล่อนะครับครับเรื่องมุมลมมุมอะไรมันก็จะดีกว่านะครับผมมันก็จะแม่นกว่านะครับมา แล้วก็มีเสริมวัดบูทให้หนึ่งชุดนะครับผม ก็ โข่งซิ่งเราก็จะมีบูทให้ใช้ตลอดนะครับผม เดินเบาครับผม ครับมีบูทให้ใช้อยู่ตลอดนะครับผมก็เผื่อไว้ลูกค้ายามสายลงสายหลุดนะครับบูทก็จะไม่ขึ้นก็จะได้ทันระวังนะครับผม เสียงวิดหวานประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ ประมาณนี้หากลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับติดตั้งไม่ยากนะครับผมแต่ก็รื้อเยอะพอสมควรนะครับผม นะครับรีวิวประมาณนี้ขอบคุณครับ